ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Roblox Omni X ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาดูดันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องแปลงร่างเป็นจิกเลก่อนนะครับ ต้องมาหานาฬิกา Omnitrix ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อันแรกให้เราแปลงร่าง ก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่มีนาฬิกาต้องเดินมาครับ พอเดินมาเสร็จให้คุณ มาเก็บนาฬิกาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อคุณแปลงร่างเสร็จให้ คุณอะเก็บ เวลแปลงร่างไปเล่นๆก่อนนะครับ เมื่อถึงเลเวล25ให้ save แล้วก็มาลงดันตรงนี้นะครับ อันนี้ดัน 25 ให้ฟาร์มถึง 75 นะครับแล้วไปต่อไปครับ เดี๋ยวผมขอความรวดเร็วนะครับ เราจะแปลงร่างเป็นเจกเลนะครับ Ultimate เจกเลเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วของ ความสะดวกนะครับ ต่อไปนะครับ ให้มาดัน Animal นะครับ เนี่ย พอมาดัน Animal นะครับ ให้ฟาร์มตั้งแต่ 75 ถึง 250 นะครับ แล้วต่อไปก็ ดันแป๊บนึงนะครับ โอ้ต่อไปดันอัศวินอมตะนะครับ ให้เราไปทำนาฬิกา Omnitrix ก่อนเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวสอน ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวแต่ผมจะให้ไปดู ตรงที่ฟาร์มก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้มาตรงนี้นะครับปีมาเลยนี่ครับตรงเนี้ย ผู้ที่ถึงเลเวล250จะฟาร์มได้นะครับ ต่อไปนะครับให้ ฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้250ถึง400นะครับ แล้วไปดัน ไอ้ดันวิวแก๊กได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาสอนก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณมาทำตรงนี้ครับ เมื่อถึง190ให้คุณเดินมาตรงนี้ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ตรงสีเขียว แล้วก็ไปตรงนี้เลยนะครับ กดปุ่มสีเขียว แล้วก็กดตรงสีเขียวครับ ห้ามกดสีแดงนะครับ มันจะแบบไม่เปิด ถ้าคุณเผลอไปกดตรง ที่ ลบนาฬิกาให้กดออกใหม่นะครับ แต่ถ้าคุณมี Omnitrix อันเก่า ให้คุณมาทำตรงนี้นะครับ กดค้างเลย แล้วก็เราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ ต่อไป เราก็จะไปที่ดัน ว่าไงนะแบบ ดัน 400 กันนะครับ คุณต้องฟาร์มนะ400เอาเลย ต่อไปนะครับ ให้แปลงร่างเป็น Ultimate เอ้ยให้แปลงร่างเป็นจิกเลนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ถ้าคนไม่มีนะครับ แต่ผม จะไม่แปลงร่างเป็น Ultimate นะครับ เพราะว่า มันอืดช้ามากเนี่ยครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับ ตามผมมาเลย เดี๋ยวผมสอน บินตามผมมาเลยนะครับ พอถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ยานวิวแก๊กให้คุณมากดลงดันตรงนี้เลยนะครับ นะครับ กดลงดันตรงนี้เลย ด้านต่อไปนะครับ ให้คุณฟาร์มตรงนี้ 400 ถึง 750 นะครับ เพื่อจะไปที่อื่นตรงที่ฟาร์มอีกต่อไปนะครับ ไป Ultimate เลยไปเลย ต่อไปนะครับ มาฟาร์มตรงนี้ 750 ถึง 1,200 นะครับ ตรงนี้ต้องฟาร์มเลยนะครับ โอเค เนี่ยครับ ให้ลงไปข้างล่างนะครับ ตรงเขียวๆฝั่งนี้ ข้างล่างเรา เพื่อ กด นะครับ ผม